นี้ค่อนข้างชัดเจนละพื้นที่ในตัวเมืองโดยเฉพาะพื้นที่เศรษฐกิจอาจจะไม่เป็นไรครับบริหารจัดการน้ำได้แต่ก่อนที่จะมาถึงจุดนั้นที่อำเภอศรีสำโรงก่อนหน้านี้เรารายงานไปแล้วว่า พนังดินกั้นน้ำนั้นมันแตกและน้ำก็รั่วไหลเข้าไปท่วมบ้านเรือนของประชาชนนะครับตอนนี้ยังคงได้รับความเดือดร้อนหลายคนต้องย้ายไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงติดตามสถานการณ์ที่นั่นกับคุณปัดเสรีรักษ์รายงานมาจากจังหวัดสุโขทัยครับ
ครับขณะนี้นะครับผมอยู่ที่บริเวณหมู่ที่เจ็ดตำบลวังทองอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยครับซึ่งที่นี่นะครับได้รับผลกระทบจากเหตุพนังกั้นแม่น้ำยมพังลงครับและไหลหลากเข้าท่วมชุมชนครับทำให้ชาวบ้านที่นี่ได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างเดี๋ยวเราลองไปพูดคุยกับชาวบ้านที่อยู่ที่นี่ดูนะครับ คุณลุงครับขออนุญาตครับ
ครับ
วันนี้เราคุณลุงได้รับความเดือดร้อนยังไงบ้างในช่วงที่น้ำท่วมครับ
ก็เดือดร้อนครับไปไหนก็ไม่ได้ <laughs> ลำบากครับ
แล้วก็เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเคยเกิดขึ้นมาก่อนไหมครับ
มันไม่มันโอ้โหหลายสิบปีมาแล้วครับไม่เคยมีเลยครับ ครับ
อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
มันก็เดือดร้อนครับ
ความเป็นอยู่ของเราล่ะครับ
ครับมันก็กระทบกระเทือนหมดแล้วครับแบบว่ามันไปไหนก็ไม่ได้ครับ ครับ
ต้องมาอาศัยอยู่ข้างนอก
ครับก็เนี่ยแล้วรถก็ยังจอดนอนนี่นะครับเนี่ย
ครับ
ครับ
ครับและนี่คือเสียงสะท้อนบางส่วนจากชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นะครับโดยชาวบ้านที่นี่นะครับบางส่วนเองก็ต้องยังออกมาอาศัยอยู่บริเวณภายนอกเนื่องจากบ้านของตนเองนะครับถูกน้ำท่วมโดยมีการดัดแปลงรถที่ใช้ในการเกษตรเป็นที่พักอาศัยชั่วคราวไปก่อนครับ ครับรถไถพ่วงหรือว่ารถอีแต๊กตามภาษาของชาวบ้านถูกปรับเปลี่ยนมาเป็นที่อยู่อาศัยชั่วคราวนะครับโดยใช้ผ้าใบกันแดดและฝนแทนหลังคาซึ่งภายในมีทั้งมุ้งและเครื่องนอนนี่เป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทำได้ในขณะนี้เนื่องจากไม่อยากออกไปอยู่ภายนอกครับเพราะเป็นห่วงบ้านและข้าวของที่กำลังจมน้ำอยู่ครับ ข้างนอก
ออกมาใส่ข้างนอกเพราะน้ำท่วมบ้านชั้นเดียว
ครับสูงไหม
สูงมากกับถึงหน้าต่างแล้วน่ะ
เก็บถึงหน้าอกนี่มันก็ต่ำท่วมไม่ร้อยแล้ว
<laughs>
แล้วเราต้องต้องใช้วิธียังไงออกมาอยู่ยังไงอาศัยยังไงมั้ง
ก็ลุยน้ำออกมาเปียกๆนี่แหละอืมแล้วก็มาเปลี่ยนเสื้อผ้าทางนี้ อืม
ก็ต้องไปนอนในรถด้วย
ต้องนอนในรถนะ
ว่ารุนแรงที่สุดในรอบสามสิบปีเพราะด้วยความที่ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนครับทำให้ไม่สามารถขนของบางส่วนออกได้ทันเนื่องจากอาศัยอยู่กันสองคนซึ่งเป็นผู้สูงอายุทั้งหมดแต่บ้านก็ยังคงพักอาศัยได้บริเวณชั้นสองของตัวบ้านครับ
ชั้นล่างนอนไม่ได้แล้ว
ข้างล่างเราไม่ได้ เราปีนี้นี่รู้สึกยังไงบ้างแม่
เพิ่งมีปีนี้เนี่ย ทุกปีก็ไม่มีอ่ะ
เตรียมตัวทันไหม
โหเก็บกันชุลมุนหมด ตู้เย็นเครื่องซักผ้าอะไรเก็บกันนี่ท่วมไปครึ่งแล้วน่ะ
อยู่กันสองคนเป็นคนแก่ทั้งคู่เลยไหมครับ โอ้โห
อีกคนก็เจ็ดสิบหก
เออแล้วแม่เท่าไหร่จ๊ะ
หกเก้า
แม้น้ำยมจะลดลงชั่วโมงละ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรนะครับแต่จุดที่พนังแตกครับเช่นอำเภอศรีสำโรงหรือบ้านวังหินตำบลปากแควอำเภอเมืองสุโขทัยยังคงมีน้ำไหลเข้าพื้นที่ฝั่งขวาของเมืองครับซึ่งจะมีน้ำจากคลองแม่ลำพันและน้ำจากคลองแม่มอกมาสมทบอาจทำให้พื้นที่บริเวณฝั่งตะวันตกของตัวเมืองสุโขทัยโดยเฉพาะบริเวณโรงพยาบาลสุโขทัยและตำบลบ้านกล้วยได้รับผลกระทบจากน้ำที่ยังคงเพิ่มสูงขึ้นครับ ครับขณะนี้นะครับแม้ว่าระดับน้ำจะค่อยๆลดลงแล้วนะครับแต่ว่าชาวบ้านในชุมชนเองก็ยังคงได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวรวมถึงยุงนะครับที่มีจำนวนมากครับโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ยังคงเร่งระดมให้การช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับด้วยการตั้งโรงครัวเพื่อนำน้ำและอาหารเข้ามาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านซึ่งเป็นการช่วยเหลือเบื้องเบื้องต้นไปก่อนนะครับจนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติครับ